สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้ตกมา ช่วงเย็นเด้อ ช่วงประมาณ6 โมงกว่าๆเดี๋ยวพี่เพชรจะพาไปดูไฟในซุ้มแต่ละซุ้มต่างๆ ที่ เราเดินไฟกันไว้ วันนี้พี่โซดาของเราก็ติดไฟได้2ซุ้ม เพราะว่าอุปกรณ์ไม่ครบเด้อ เพราะว่าขาด ปลั๊ก เอ้ยไม่ใช่ปลั๊กดิเขาเรียกเอียงกว่ากล่องนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยซื้อมาเติมใหม่ นี่ ตอนนี้ไฟก็อยู่ตรง เป็ด3ตัวของเรานี่แต่ที่แปลกใจคือนี่ด้านหลังนี่เห็นไหม พี่ๆทุกท่าน วันนี้พี่เพชรก็เอาต้น ซากุระ ขึ้นแล้วเด้อนี่1ต้น นี่เห็นไหมข้างหลังเป็ดตรงป้ายเป็ดของเรา ตรงจุดเช็คอินเด้อนี่เห็นปะ ตรงจุดเช็คอินของร้านอีเป็ดของเราแต่ยังไม่มีไฟเพราะว่าระบบยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ถามว่าระบบในครัวพร้อมหรือยังพร้อม 100% แล้วครับ ระบบไฟในครัวเราพร้อม 100% แล้วเด้อ เตรียม <coughs> นี่พร้อมให้บริการร้าน พร้อมให้บริการลูกค้าร้าน อีเป็ดของเรานั่นเองไปะเดี๋ยวพี่เพชรพาไปดูต่อเด้อ มาแล้วนี่ตอนนี้พี่เพชรก็ถึง ซุ้มหลังที่2ของเรานั่นเองนี่ ตรงนี้ก็วันนี้ก็ลองไฟดูเด้อนี่เห็นไหม พี่ๆทุกท่านนี่ ตรง โต๊ะสำหรับทานอาหารนี่พี่เพชรจะไม่ให้แสงมันมาเยอะเด้อ เพราะอะไร เพราะว่าเราอยู่กลางท้องนา ปัญหาเรื่องแมลงนี่มีแน่นอนแต่จะมีน้อยมีมากก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่พี่เพชรมีวิธีแก้ปัญหาคือ นี่ เอาไฟไปไว้ตรงนู้นนะนี่เราจะไม่มาติดตรง กลางแบบนี้ ตรงกลางของซุ้มแบบนี้นี่ เวลาลูกค้าเราเข้ามาใช้บริการมาทานอาหารเนี่ยลูกค้าก็จะนั่งอยู่โซนนี้ โซนประมาณนี้นี่ เห็นไหมนี่ แมลงก็จะไม่มารบกวน แมลงก็จะอยู่ตรงนี่จะอยู่ตรงไฟของเพื่อนจะอยู่โซน ไกลพอสมควร และอีกอย่างหนึ่งคือ ไฟ จะส่องลงด้านล่างเนี่ยเวลาพี่ๆพ่อๆแม่ๆเพื่อนทำนาสีเขียวก็จะขึ้นเต็มนี้นี่ไฟเราจะเอาแสงตรงนี้เอา background จากตรงนี้เด้อ พี่เพชรถึงติดหลอดตรงนี้นี่เห็นไหม เราจะไม่มาติดตรง กลางของซุ้มนี่เพราะว่ามีสาเหตุนั่นแหละคือ เรื่องอีกเรื่องนึง นี่เห็นไหม สังเกตดูเราอยู่ตรงนี้แมลงไม่มารบกวนเลย แมลงจะไปอยู่ตรงไฟนั่นนะ แล้วลูกค้าที่เข้ามาทานอาหารก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องแมลงเพราะว่าเห็นไหม แถวนี้ไม่มีเลย นี่เห็นไหมไปเดี๋ยวไปดูต่อเด้อ มาแล้วจ้า นี่ ตอนนี้เราก็อยู่โรงจอดรถเด้อหน้าครัวเป็ดของเรานั่นเองหน้าครัวหลักของเรานี่ วันนี้พี่เพชรก็เปิดไฟ ทุกดวงที่อยู่ในครัวเด้อ นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็นั่นแหละ ตรงนั้นก็จะเป็นตู้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในร้านของเรานั่นเองแต่ขึ้นยังไม่หมดหรอกเวลามันหมดก่อนมันค่ำก่อน พี่เพชรก็รู้สึกว่าล้าๆเหนื่อยๆก็เลย พักแป๊บนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดต่อ อันนี้คืออุปกรณ์ ทุกอย่าง ที่ใช้ในร้านอีเป็ดของเรานั่นเองนี่เห็นไหม แม่แม่พ่อพ่อแม่แม่เพื่อนก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมเราก็จัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ให้เป็นสัดเป็นส่วนพร้อมหยิบใช้งานใน ทุกเมื่อ เมื่อเราสะดวก นี่เห็นไหม ส่วนด้านโน้นก็โอเค ผ่าน ส่วนด้านหลังก็นี่ จะเป็นครัวนอกของเรานั่นเองนี่ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้มีไฟส่องสว่างเรียบร้อย นี่เห็นไหมส่วน แต่ยังไม่เสร็จ พรุ่งนี้ต้องจัดใหม่ เพราะว่านี่เราต้องเก็บโน่นเก็บนี่ เพราะว่าการทำร้านนี่มันโอ้ จุกจิกมันเยอะ ของมันเยอะ จุกจิกทำโน่นทำนี่แล้วก็พยายามเร่งเต็มที่เพื่อให้ทันวันที่8นี่เห็นไหมบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ส่วนในบ้านเราก็นี่ ประมาณนี้ นี่ ก็ยังถือว่ายัง ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ค่อยปรับค่อยแต่งเอานี่เห็นไหม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ส่วนนอก เห็นไหม ถ้าเปิดไฟขึ้นในโอ้พี่ๆนึกภาพเด้อบรรยากาศเขียวเต็มท้องทุ่งเลยไหม ฟินขอบอก นี่ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อ คลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย